ให้คนไกลๆกันนะ ทางนี้บ้าง จะแต่งจะเปิดถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยแค่เรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นอย่าง เพื่อรู้ความเป็นจริงที่เป็นเธอ ใจที่งดงามและความดีของเธอก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ ใครร้องดังเดี๋ยวให้เองเลย จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายเอาร้องดังแล้วเดี๋ยวให้นะ ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ จะไม่เอาใครทดแทน สักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไร ฉันไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ เอาร้องเร็ว ไม่ต้อง บรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ อ่าจบไปแล้วกับเพลงที่สองชื่อว่าเพลง ได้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 เพลงไม่ต้องมีคำบรรยายครับอ่ะแล้วเพลงตะกี้นี้เนี่ยก็บอกแล้วว่าถ้าใครช่วยร้องเดี๋ยวเราจะแจกของถูกไหม เหมือนเดิมและเพลงต่อไปถ้าใครช่วยร้องก็จะแจกเหมือนกัน เดี๋ยวแจกอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวจับมือด้วยโอเคป่ะ ใจเย็นใจเย็น โอเคไหมโอเคไหมแจกอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวให้จับด้วย จับตรงนี้ที่หัวใจ อ่ากล้าไหมกล้าไหมมาโอเคกับเพลงต่อไปเธอรักหมดใจร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ